สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสะพายกล้องท่องทั่วไทยครับ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย วันนี้อยู่กับผม Worachai saelao นะครับ และทีมงานสะพายกล้องวันนี้เราพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาสัมผัสเหนือสุดแดนสยามนะครับ รวมถึงอากาศที่หนาวเย็น หนาวนี้ที่จังหวัดเชียงรายครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าในทริปนี้เรามีสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติ และก็สถานที่สำคัญสำคัญให้มาติดตามกันด้วยนะครับ เราไปชมกันเลยนะครับว่าในทริปนี้เรามีอะไรน่าสนใจมาฝากให้ท่านผู้ชมกันบ้างครับ ไปเลยครับ เรามากันที่อุทยานศิลปวัฒนธรรมแม่ฟ้าหลวงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเขามีสถาปัตยกรรมรวมถึงวัตถุโบราณที่ว่าน่าสนใจมากเลยทีเดียวครับ นี่ผมถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกแล้วนะครับบรรยากาศสวยมากเลยนะครับ ด้านในก็มีอะไรที่ตื่นตาตื่นใจให้เราได้สัมผัสแล้วก็รอเราอยู่นะครับ เดี๋ยวตามมาเลยดีกว่านะครับ
เหนือสุด ใน สยามชายแดนสามแผ่นดิน ถิ่นวัฒนธรรมล้านนา งามล้ำค่าพระธาตุดอยตุง
ครับตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าหอคำของอุทยานศิลปะวัฒนธรรมไร่แม่ฟ้าหลวงนะครับ ต้องบอกว่าด้านในของหอคำนี้นะครับมี สถาปัตยกรรมหรือว่าวัตถุโบราณนะครับเก่าแก่ที่อยากจะให้ทุกคนได้สัมผัสหรือว่าได้มาดูกันแต่เสียดายนะครับ ทีมงานของเราไม่ได้เก็บภาพมาให้เพราะว่าที่นี่เขาห้ามบันทึกภาพนะครับ แต่ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมนะครับได้มาสัมผัสที่ด้วยตัวเองครับว่าด้านในนั้นมีสิ่งของที่เก็บไว้นะครับตั้งแต่สมัยพุทธศิลปะเก่าแก่นะครับวัตถุโบราณอายุนับศตวรรษเลยทีเดียวถือว่ามีความสวยงามและมีความสำคัญมากเลยนะครับ
ส กาสลองคำ
ด้านในของหอคำนะครับที่อุทยานศิลปะวัฒนธรรมแม่ฟ้าหลวงเป็นศูนย์รวมศิลปะวัตถุของวัฒนธรรมล้านนาหรือศิลปะวัฒนธรรมของคนไทยสมัยในสถานที่เก็บนี้นะครับเป็นการรักษาพุทธศิลปะเก่าแก่วัตถุโบราณนะครับอายุนับศตวรรษรวมถึงสถาปัตยกรรมล้านนาศิลปะวัตถุรังสรรค์จากไม้สักและก็ให้ความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของมรดกล้านนาด้วยครับ
จากแผ่นดินทินนี้ให้เลื่องชื่อระบือไกล เชียงรายของเจ้าเชียงรายเจ้าคือดอกไม้สุดแดนสยามเชียงรายของเจ้าเชียงรายเจ้าคือดอกไม้ สวยสุดแคว้นแดน
โอ้โห
สยา
เรือยาวอันนี้กี่ฝีพายครับเนี่ย
ม
สวยงามมากเลยครับท่านผู้ชมครับเป็นเรือ ที่ใหญ่มากเลยนะครับกี่ฝีพายนะครับเนี่ย <laughs> ผมว่าหลายร้อยคนอยู่จะพายเรือลำนี้ได้นะแต่เอาไว้โชว์ครับไว้โชว์30 ฝีพายไม่น่าจะไหว จ๊ะเอ๋สวัสดีครับผมนี่ก็เราออกมาอยู่ด้านนอกอาคารนะครับในอุทยานศิลปวัฒนธรรมแม่ฟ้าหลวงนะครับด้านนอกนี้ก็สวยงามมากเลยนะครับด้านในเสียดายนะครับเราเก็บภาพมาไม่ได้แต่ว่าด้านนอกนี้ก็เป็นสถาปัตยกรรมหรือสถานที่ที่น่าสนใจเมื่อสักครู่นี้คือหอคำนะครับเดี๋ยวก็มีหอแก้วแล้วก็มี จุดที่เป็นรวมเก็บวัตถุโบราณหรือสถานที่ต่างๆที่น่าสนใจมากเลยนะครับบรรยากาศสบายๆอากาศเย็นอากาศหนาวมากเลยนะครับ ไม่ได้กินฮะต้นยูคาครับ <laughs> ต้นใหญ่มากเลยนะครับคงทำกระดาษ A4 ได้หลายแผ่นนะ
ฉันก็ไม่คิดมาก่อนฉันก็ไม่นึกมาก่อนฉันก็ไม่รู้มาก่อนว่าจะเจอ
พื้นที่ของอุทยานศิลปวัฒนธรรมแม่ฟ้าหลวงนี้นะครับนอกเหนือจากหอหรือว่าสถานที่ต่างๆที่ให้ชมศิลปวัฒนธรรมแล้วนะครับตลอดเส้นทางที่จะเดินไปแต่ละจุดนั้นก็เต็มไปด้วยธรรมชาตินะครับที่สวยงามนะครับนักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปเก็บภาพความประทับใจสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ครับผมอย่างที่บอกไปนะครับระหว่างทางนะครับก็มีธรรมชาติที่สวยงามนะครับแล้วก็ยังได้ความรู้ด้วยนะครับเพราะว่าในแต่ละจุดนี้ก็จะมีป้ายนะครับเขียนติดไว้ว่า จำปีสิรินธรอย่างเงี้ยนะครับเป็นชื่อพันธุ์ต้นไม้หรือว่าชื่อต้นไม้นะครับที่บางจุดบางต้นไม้บางสายพันธุ์นั้นเป็น บางสายพันธุ์ที่หาชมได้ยากนะครับ
เหนือสุด ใน สยามชายแดนสามแผ่นดิน ถิ่นวัฒนธรรม
เป็น
ล้านนา
บางต้นนี้เป็นพืชสมุนไพรนะครับ
งามล้ำค่า พระธาตุดอยตุง
สร้อยสุวรรณ
พฤกษากาสลองคำในคืนฝนพรำยังจำฝังใจ พวงแสกเป็นบ้านสดใส รับควันปีใหม่ อวยชัยสุขี หนาวนี้ปีน้องพ้องเฮา เจ้าเจียงไฮ้พร้อมใจสวัสดี ลมหนาวจงพัดพาไมตรีจากแผ่นดินทินนี้ให้เลื่องชื่อระบือไกล เชียงรายของเจ้าเจียงไฮ้เจ้าคือดอกไม้สุดแดนสยามเชียงรายของเจ้าเจียงไฮ้เจ้าคือดอกไม้ สวยสุดแคว้นแดนสยาม
ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับก็คือหอแก้วนะครับในอุทยานศิลปะวัฒนธรรมแม่ฟ้าหลวงนะครับซึ่งหอแก้วนี้นะครับก็จะเป็นการจัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับไม้สักนะครับทั้งไม้สักที่เป็นต้นไม้สักแล้วก็ไม้สักที่แปรรูปนะครับเป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามมากเลยนะครับเราจะไปชมดูว่าไม้สักในหอแก้วนี้นะครับจะมีประเภทไหนบ้างหรือว่ามีความน่าสนใจยังไงนะครับ ใหญ่นะครับ นี่เขาเอาไว้ทำ ครกส้มตำ <laughs> ชม ตำส้มฮะตำส้มนะ มี ฝั่งนี้ก็มีครับมีไม้สักเยอะแยะมากมายนู่นก็นี่ก็มีนู่นก็มีนะ <laughs> เข้าไปดูข้างในไหม
สวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้ากินข้าว
ประตูทางเข้าของหอแก้วก็ทำด้วยไม้สักนะครับสวยงามมากเลยระหว่างทางเข้ามาที่หอแก้วก็มีการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของศัตรูวัชพืชนะฮะที่เป็นภัยต่อไม้สักนะครับแล้วก็ให้ความรู้ไม้สักชนิดต่างๆ
ดีเจ้า อาจเจ็บหัวใจอาจตัวหังกอละอาจเป็นไข้เป็นเมยเจ็บตาอย่าเพิ่งมุนมองฉันจะ take care ดูแลอย่างดี หมอกจากยอดดอยจะลอยพัดผ่านจะเปิดพัดลมปัดความรำคาญลูกว่าสตรอเบอรี่ก็มีให้เธอ เป็นจะได้พ้องเป็นจะได้พ้องไปแอลตังได้มา สวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้ากินข้าวเจ้าแล้วกัน Say hello สักนิดคิดถึงขนาดนั้น Do not say goodbye.
นี่ก็เป็นปราสาทนะครับซึ่งบริจาคโดยหม่อมราชวงศ์ดิษนัดดานะครับและคุณหญิงพวงร้อยนะครับดิษกุลก็นำมาบริจาคไว้ให้นะครับมีความเก่าแก่มากครับ
เหนือสุด ใน สยามชายแดนสามแผ่นดิน ถิ่นวัฒนธรรมล้านนา งามล้ำค่า
ส่วนด้านในนี้นะครับก็เป็นการแสดงภาพวาดจิตรกรรมนะครับภาพวาดที่ศิลปินนะครับแต่ละสาขาหรือว่าแต่ละท่านได้ วิจิตรนะครับในการวาดรูปออกมานะครับแล้วก็นำมาจัดแสดงเป็นนิทรรศการรวมถึงเป็นนิทรรศการที่เกี่ยวข้องกับไม้สักนะครับว่ารวมถึงการรักษาป่านะครับการอนุรักษ์ป่าไม้ด้วยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาถึงที่ไร่บุญรอดนะครับ ซึ่งเราก็จะพาไปชมตามจุดต่างๆนะครับของไร่บุญรอดนะครับ ซึ่งก็เป็น ไร่ที่มีการค้นคว้าวิจัยนะครับพืชนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ยืนต้นหรือว่าพืชผักสวนครัวนะครับหรือว่าไม้ฤดูหนาวตามฤดูกาลนะครับ เดี๋ยวทางท่านผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายค้นคว้าวิจัยก็จะพาเราไปเที่ยวชมนะครับต่างๆใน ไร่บุญรอดแห่งนี้ด้วยนะครับ
ติดกับตำบลดอยคางทิศตะวันออกติดกับตำบล 44 ลิบดาตะวันออก ความสูงของพื้นที่เฉลี่ย 450 เมตร เหนือจากระดับน้ำทะเล
เดือนธันวาครับ
สภาพอากาศในฤดูหนาว
แต่หนาว คนเยอะด้วย
อากาศค่อนข้างเป็นสูงสุดเฉลี่ย 30.9 องศาเซลเซียส
ก็ไม่ร้อนมาก
ฤดูฝนโดยปกติ
ไม่ร้อนมากครับอากาศร้อน
จะมีฝนตก
แสดงว่าไอ้พื้นที่โดยรอบๆก็
สภาพของพื้นที่โดยทั่วไปของสิงห์ปาร์คเชียงราย
ถูกทำลายไปเยอะเหมือนกัน อ่า
ซึ่งในปัจจุบันได้ใช้พื้นที่ในการเกษตรทั้งหมดบนพื้นที่กว่า 42 ไร่ จำนวนกว่า
ครับ
700,000
ถ้าทุ่งกว้างๆนะถ้าปลูกเยอะๆเนี่ยสวยมากเลยครับ
และใช้น้ำส้มควันไม้
ใช่
ซึ่งเป็นสารสกัด
อันนี้ขนาดตอนสักสายแล้วนะครับสายแล้ว
ท่องเที่ยว เช่น เพลี้ยไฟ ไรแดง
สายพันธุ์นำเข้ามาจากประเทศไต้หวันนั่นเองค่ะ
พุทรา
ปลูกบนเนื้อที่กว่าเขาที่ว่าเขาจะมีขนาดที่ใหญ่แล้วก็กรอบหวานอร่อยนะคะ แล้วก็ให้ไหนที่สนใจนะคะ สามารถเลือกซื้อเลือกหากันได้ที่บริเวณลานค้าบริเวณหน้าไร่ของเราได้เลยค่ะเนื้อที่กว่า 101 ไร่นะคะ ประกอบด้วยสัตว์น้ำนานาพันธุ์เลย รวมถึงปลาบึกยักษ์ด้วย และนอกจากนี้แล้วนะคะ ยังเป็นที่อยู่อาศัยของฝูงหงส์ยุโรปกว่า 50 ชีวิตด้วยกันค่ะ ได้จุดนี้นะคะ แล้วก็ผลใหญ่สุดของเขานะคะ น้ำหนักถึง 30 กิโลกรัมถือว่าใหญ่มากเลยนะคะแล้วก็
ได้ ฟักทองยักษ์นะครับรูปใหญ่มากเป็นพันธุ์จากสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับผมจะลองยกดูนะฮะ หนักมากฮะ ที่จริงแล้วยกเวทได้สบายเลยฮะเนี่ยน้ำหนักขนาดนี้ ลูกใหญ่จริงๆ ไม่ขยับเลยฮะ เดี๋ยวผมช่วยยก กินได้ทั้งหมู่บ้านเลยฮะ <laughs> มาดิเดี๋ยว
แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ยังมีผลไม้ตามฤดูกาลมากมายกว่าหลายชนิดเลยนะคะที่
ครับผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ทุ่งดอกคอสมอสนะครับในไร่บุญรอดสวยงามมากเลยนะครับซึ่งทุ่งดอกคอสมอสนี้นะฮะอยู่บนเนินเขานะครับในไร่กว่าหลายสิบไร่เลยนะครับมีสีสันที่สวยงามมากเลยนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้บรรยากาศจะช่วงสายแดดจะแรงมากนิดนึงแต่อากาศเย็นสบายจริงๆครับสวยงามเดี๋ยวเราถ่ายรูปไปฝากท่านผู้ชมกันดีกว่านะครับ มองไม่เห็นจอ แดดแรงเกิน
ฉันก็ไม่คิดมาก่อนฉันก็ไม่นึกมาก่อนฉันก็ไม่รู้มาก่อนว่าจะเจอ
จะทำการแวะเวียนมาเก็บเขาอีกหนึ่งรอบค่ะเนื้อที่กว่า 600 ไร่ของเราสามารถเก็บยอดชาได้ทุกวันเลยค่ะ
และก็ได้พบกันอีกและก็ได้เห็นกันอีกและก็ได้พูดกันอีกได้เจอเธอ
แล้วของนู้น200ไร่เอา200
ผมรวมประมาณสัก500ไร่แล้วกันดีกว่าเนาะ
200
พันแล้วกันเนาะ
600 ไร่อย่าไปมาก
อันนี้จะได้เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
ครับในไร่บุญรอดแห่งนี้นะครับก็ยังมีชาพันธุ์อูหลงนะครับเบอร์ 12 นะครับที่ เป็นต้นชานะครับที่เอาไปใช้นะครับแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับในไร่บุญรอดนี้ รวมพื้นที่ของการปลูกไร่ชาเกือบ600 ไร่ด้วยกันนะครับก็ถือว่า ทุกๆ 4 เดือนนะครับจะมีการเก็บผลผลิตนะครับโดยวิธีการเก็บของที่นี่นะครับเขาจะ 1 ยอดจะมีอยู่ด้วยกัน 3 ใบนะครับโดยใช้มือนะครับในการเก็บนะครับเพื่อที่จะรักษาไม่ให้ของต้นชานั้นบอบช้ำนะครับก็จะเห็นว่าณจุดนี้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะ220 ไร่ด้วยกันนะครับก็สุดลูกหูลูกตานะครับสวยงามมาก
เหนือสุด ใน สยามชายแดนสามแผ่นดิน ถิ่นวัฒนธรรมล้านนา งามล้ำค่า พระ ธาตุดอยตุง พฤกษากาสลองคำในคืนฝนพรำยังจำฝังใจ พวงแสกเป็นบ้านสดใส รับควันปีใหม่ อวยชัยสุขี หนาวนี้ปีน้องพ้องเฮา เจ้าเจียงไฮ้พร้อมใจสวัสดี ลมหนาวจงพัดพาไมตรี จากแผ่นดินทินนี้ให้เลื่องชื่อระบือไกล เชียงรายของเจ้าเจียงไฮ้เจ้าคือดอกไม้สุดแดนสยาม เชียงรายของเจ้าเจียงไฮ้เจ้าคือดอกไม้ สวยสุดแคว้นแดนสยาม
ครับผมนี่มาอีกหนึ่งจุดนะครับ เราจะมาให้อาหารเจ้ายีราฟกันนะครับ แล้วก็ม้าลายด้วยนะครับเราคุณขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับก่อน
<laughs>
ขอบคุณครับก่อน เดี๋ยวเปลี่ยนคนอื่นกินห้องกัน
Hello you เนี่ยครับผม เจ้ายีราฟนี้นะครับ น่ารักนะครับน่ารักมาก แล้วก็มีม้าลายด้วยนะครับ เรามีอาหารเป็นแครอทกับ กล้วยเดี๋ยวลองดู ลองกล้วยดูนะฮะลองกล้วยดู
ยีราฟกินกล้วยด้วยเหรอครับ
<laughs> ให้ม้าลาย เอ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 
ก็วันนี้นะครับ เราได้มาเที่ยวเชียงรายนะครับก็ ผมรู้สึกว่าช่วงนี้อากาศดีมากแล้วก็ธรรมชาติวิวสวยมากที่เชียงรายนะครับ ผมรู้สึกได้สุขภาพมากขึ้น ในเชียงรายนะครับ ก็อยากให้ชาวต่างชาติเช่นชาวญี่ปุ่นก็มาเที่ยวเชียงรายมากขึ้นในช่วงนี้นะครับก็ สนุกดีมากนะครับ
อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวยังไงบ้างครับมาเที่ยว
ก็ ที่ ภาคเหนือนะครับมีชาวญี่ปุ่นประมาณ4,000 คนอาศัยอยู่นะครับแล้วก็ ชาวญี่ปุ่นนักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวเชียงรายเชียงใหม่เยอะขึ้นในช่วงนี้นะครับก็ เราอยากจะประชาสัมพันธ์ให้ ชาวญี่ปุ่น มาเที่ยวเชียงราย นะครับ
รายการสะพายกล้องท่องทั่วไทยมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับวันนี้เราพากันมา 2 จุดหลักๆนะครับก็คืออุทยานศิลปะวัฒนธรรมแม่ฟ้าหลวงและก็ไร่บุญรอดที่จังหวัดเชียงรายแห่งนี้นะครับที่จังหวัดเชียงรายยังมีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับให้ท้าลงหนาวอีกหลายจุดเลยทีเดียวก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะครับในฤดูหนาวหน้านี้นะครับไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนมาเที่ยวที่จังหวัดเชียงรายนะครับรายการสะพายกล้องท่องทั่วไทยนะครับได้เก็บบรรยากาศภาพความประทับใจของทั้ง2จุดมาฝากท่านผู้ชมแล้วนะครับในสัปดาห์หน้านี้จะมีสถานที่ท่องเที่ยวแห่งไหนมาฝากให้กับท่านผู้ชมกันก็ต้องติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับรายการสะพายกล้องท่องทั่วไทยผม Worachai saelao พร้อมทีมงานทุกคนขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
เหนือสุด ใน สยามชายแดนสามแผ่นดิน ถิ่นวัฒนธรรม
นับนะ หนึ่งพร้อมนะครับ
ล้านนา
1 2 3
งามลือชา พระธาตุดอยตุง พฤกษากาสลองคำในคืนฝนพรำยังจำฝังใจ พวงแสดเป็นบ้านสดใส รับควันปีใหม่ อวยชัยสุขี หนาวนี้ปีน้องพ้องเฮา เจ้าเจียงไฮ้พร้อมใจสวัสดี